สบายดี สบายดี สบายดีเป็นทางการเด้อ สบายดี ลงไปส่วยหน้าก่อนทุกคนเอ้ย หน้าตายังบ่สวยเนาะ <coughs> สบายดี FC ทุกท่านเด้อ ข่ายไปวันนี้ <laughs> เนาะ เอ้ย มาแต่เช้าโพดทุกคนเลย เหนื่อย มาแต่เช้าโพด หน้ายังบ่ได้ล้าง หยังยังบ่ได้ส่วย <laughs> ขออนุญาตเด้อทุกคนเนาะ อึ๊บ เอ้ย ส่วยหน้า เอ้า เกือบหลุดพอเกิบบัดนี้ 6 โมงครึ่งยังบ่ ตะเว็นยังบ่ขึ้นอยู่ท่านผู้ชม FC ทุกท่านเลย ตอนนี้หม่องข่ายเฮาบัด นี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว รอน channel อีก คือเก่าคือเดิมเด้อทุกคนเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้า ตะเว็นยังบ่ทันละโผล่ขึ้นเลยทุกคนเอ้ย อากาศยามเช้าสีครึ้มๆ วัดใดวัดหนึ่งพี่น้อง ฝนสิตกบ่เนาะ วานเมื่อก่อน ฝนก็โปรยปรายลงมา ห้ำดอกหมากม่วงพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศ ต้นยูคาลิปตัส เป็นแถวยาวเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกัน ใช่เลย ห่วย น้ำมันคือเป็นสีอย่างขุ่นๆละบาดเนี่ย แล้วเขาปล่อยน้ำมาแต่ไสบาดเนี่ยทุกคน คือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซี่ น้ำคือเป็นขุ่นๆ ว่าซั่นซา ใช่ละบาด ข่ายไปอยู่ลุ่มพุ้น โอ้ เนาะ <coughs> ตอนมาดักมื้อวานนี่แรงว่าแม่น้ำบ่เป็นสีจังสีมายามเช้าบัดน้ำออกสีขาวๆขุ่นๆ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องบรรยากาศยามเช้ามุมเก่ามุมเดิมเด้อ เฮาก็สิมาลุ้นกันนำกันทุกคนเลย อึบอึบตอนนี้เราต้อง ค่อยๆตะลูดลงเพราะว่า เนี่ย ตะฟังหรือว่าตะลิ่งคลองเนี่ยมันจะ สลบลงมาเนาะเป็นแผ่นปูน ต้องค่อยๆตะลูดลงเด้อ บ่ฉะนั้นเราจะ ลื่นหรือว่า ถลายลงได้ <coughs> แอบแอบแอบ อ้าว ว้าย สีเย็นๆนะท่านผู้ชมเลย สีเย็นๆ สวัสดีเป็นทางการอีกรอบเด้อเนาะสวัสดี FC ทุกท่านเนาะไกลไกล ฝั่งไทยฝั่งลาวตลอดฮอดพี่น้อง FC ต่างแดนเนาะทุกคนเนาะทักทายสบายดี พบกับข้าพเจ้าเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้มีคลิป ออกมา อันนั้น จับ ปลาเนาะมาดักข่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานมื้อนี้เฮาก็สิมาลุ้นกันทุกคน อึ๊บอึ๊บโอ้ยเสียวแท้ๆได้หนาวได้พี่น้องเอ้ย พุ่นนะพุ่นนะ อึ๊บโอ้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  ทุลักทุเลคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ อ้าวใส่ละบาดตะข่ายข่อยอยู่เสือ นี่แหละ หมดใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันมันสิติดอยู่บ่หรือจังใด พายถังไปนำ ตุ้มตุ้มโอ้โห เราก็ต้องใส่ ก็ ต้องคอยเดินนะท่านผู้ชมต้องคอยเดินเพราะว่ามันเป็น โขดหิน โอ้เซเซ เออเซบ่ล้มล้มบ่เซเซบ่ล้ม สีเย็นๆบัดได้บาดนึง สำหรับผู้บ่มักหนาวเนาะหัวหนาวเลยยามมื้อเช้านะ น้ำใสๆทุกคน ใสขุ่นๆบ่แม่นใสแบบ ขาวๆ โอ้ฮะหลุดแล้วโอ้ ฮะฮะ โอ้ฮะ อ้าวหลุดแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ยกขึ้นแล้วรุดแล้วเมื่อกี้นี่ ลุ่นกันพี่น้องมาลุ่นกันเนี่ย บู ปลาบูพี่น้องปลาบู โอ้รุดเลยเนาะฮะโอ้รุดเลยเนาะ หลุดไหมหลุดไหม โอ้เกือบหลุดพี่น้องฮะ ปลาบูพี่น้อง ปลาบูโอ้ปลากาปลากา ดูดิ โอ้โห มันมีสลายมีเทา โอ้ดูดิ ค่ายคอยผมเป็นตะเบิงเลยท่านผู้ชม เป็นอย่างนี้อันนี้ดูนะ โอ้ดูดิ จักรอแท้อันนี้กี่เท่า เท่าหลาย โคตรว่าเท่าทุกคนเลย <coughs> น้ำมัน เป็นกี่เท่าหรือว่าตะไคร่น้ำลาย จนบ่เห็นข่าย โอ้โห โคตรโพใจระบาด มองผูกไว้นะ โอ้โห ได้บูอีกแล้วพี่น้องมาโอ้โหคือติงแห้งแท้นะ ได้อีก ปลากาก็มี ปลากาปลากงท่านผู้ชม โอ้มานี่พี่น้องมาอยู่ มาอยู่เด้อแหละ เดี๋ยวต้อง เอาไอ้บูก่อนกลัวเขาจะรุดเนาะรุดง่ายเนี่ยมันตัวใหญ่แล้วมัน เกาะไอ้ขี้มันเฉยๆ ติดปากมันเนี่ย เกือบหลุดพี่น้อง เนี่ยโอ้โหนิดเดียวเกือบหลุดเนี่ย โอ้โห ปลาบู เขาเรียกปลาบูอะไรเนาะเนี่ยปลาบูลายหรือปลาบูอย่างสักอย่าง เดี๋ยวสิ มาตั้งกล้องคือเก่าเด้อบัด ตั้งกล้องแล้วจะไปเก็บเด้อบัดให้ผสมเลย ให้เบิ่งบรรยากาศตอนมันติดข่ายเมื่อกี้ เดี๋ยวสิ ตั้งกล้องไว้เด้อ เบิ่งบรรยากาศไปท่านผู้ชมน้ำใสยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศเย็นๆยามมื้อเช้า <coughs> ขออนุญาตบัดคำเด้อวางกล้องไว้ก่อนบัดนี้ โอ้ฟ้าสูงแต่มันเย็น บ่อยากเปียกก็ได้ยามมื้อเช้าเนาะ มันเย็นเลยบ่อยากเปียกปานใด โอ้ ปลามันมีแถวนี้แหละ โอ้ มานี่บ่พี่น้อง จ้า โอ้ ได้อยู่เด้อทุกคนเอ้ยมานอยู่ ก็ได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้โห บนน้ำการทุกคนบนน้ำการ เราได้ปลาแล้วนะนี่ ได้ทั้ง ขยะได้ทั้งปลานะ รุดน้ำกันโอ้ยรุดนะเนาะ นี่ ได้ทุกคนได้นี่ ปุ๊บ โอ้โหปลาทุกคนปลานี่ นะ ปลาโลดพี่น้อง ปลาโลด แกงปลาโลดใส่มะขามป้อมเฮ้ยเพิ่นว่าสัตว์ นี่ปลาโลดเด้อจ้า ปลานี้ ปลาสูตรปลาขาว เดี๋ยวเราต้องไปปลดอยู่บ้านพอแหละ โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน มัน <laughs> เต็มเบ้าเลย พออัน <coughs> โอ้ยก็ขากางเกงขึ้นหน้าเกลียดปัจจุบันเลยเนาะ <laughs> มันจะเปียกไปได้แล้วทุกคนเลยยามมื้อเช้ามันเย็น เดี๋ยวเด้อมาลุ้นอีกทางที่สองน้ำกัน ใช้ทางไว้ก่อนหน่อย นี่เนาะ พอได้อยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ยกรึบ ได้ละดางหนึ่ง <coughs> ขออนุญาตบัตรคำเด้อ ตื่นเช้ามากอากาศเย็นๆ เกือบลื่นเกือบลื่น น้ำก็บ่ได้ลึกปานใดดอกพอดีเพียงไง โพ้นขานี่เดี๋ยว ใช่เลยไปลุ้นน้ำกัน มีไหมพี่น้องโอ้โห เงียบไปดังเลย โอ้เป็น น้ำมันออกจากขุ่นๆนะท่านผู้ชม โอ้ลุ้นเลยเนาะ โอ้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  โอ้โอ้ ลุ้นเลยเนาะอ๋อดิ้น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 หลุดไม่หลุด สองตัว ง่า ปลานี้แหละทุกท่านเนี่ยฮะ มันเป็นปลาหนังเขาเรียกปลาอย่างบ้านเขาเรียกปลาอย่างไร เนี่ยมันจะมีเงี้ยงนะเหมือนปลากดแต่ไม่ใช่ปลากดตัวดำๆลายๆเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลากงบอก โอ้โห มาลุ้นกันท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นปลาสูตร ติดออนต้อนเลยท่านผู้ชม แต่น้ำมันรู้สึกว่าน้ำมันตก อ๋อได้อีกแล้วพี่น้องเนี่ยปลาเนี่ย ตัวลายๆเขาจะมีเงี้ยง มีเงี้ยงมีหนาม ปลากงหรือปลาอย่างนี่แหละ ก็เหยียบแล้วพี่น้องเหยียบน้ำแล้ว ดูแล้ววะ น้ำไอ้กระสุน น้ำกระสุนอยู่ ใต้น้ำก็มีน้ำกระสุนตัวนี้ดิ้นแรงแท้รุดแท้รุดแท้ โอ้มาลุ้นกันท่านผู้ชมมาลุ้นกัน ภาพบรรยากาศสดๆมาให้เบิ่งเด้อ FC ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนแล้วค่อยเก็บทีหลัง ดิ้นดิ้นดิ้น วิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยการทำมาหากินนี่แหละ กันมาดักมามันก็พอได้พี่น้องเอ้ย โอเค เราจะเก็บแล้ว ในระดางหนึ่งข้างบนนู่นนะ ดางนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอเค เอากระสี ขออนุญาต FC ทุกท่านทุกคนเด้อบัดเดี๋ยวเก็บดางก่อนบัดเดี๋ยวเขาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งสักก่อนเมื่อกี้นี่ บัดนี้ก็ขออนุญาตเก็บก่อนบัดนี้เก็บแล้วไปใส่ถังไว้เมื่อ ปลดอยู่บ้านพอแหละเพราะว่าปลดอยู่นี่บ่ทันเวลาดอก ตอนสายก็ลงเวียกลงงานเนาะทุกคนเนาะ โอเคก่อนเด้อบัดนี้ครับ ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนบัดนี้เขาสิได้เก็บ กู้มองก่อนบัดนี้ ก็ตามที่ภาพเห็นแล้วทุกคนเนี่ยก็พอได้เนาะพอได้ ออกมาหาก็พอได้อยู่ได้กินว่าซั่นจ้า วิถีชีวิตแบบบ้านๆ สุดท้ายท้ายสุดก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อส่งมาลำรวยสุขุสุขคนเนาะ เข้ามารับชมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเพิ่มหลังคาให้ผู้ขา นี่เด้อยังเป็นช่องน้อยๆนะพี่น้องเนาะนั่นแหละก็ต้องการ แรงอกแรงใจแรงเชียร์ จากท่านผู้ชม FC ทุกท่านเนาะ ขอขอบคุณและก็ขอบใจเป็นอย่างสูงเนาะมาณโอกาสนี้ ถ่ายชุดสุดท้ายอีดีบาทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีโอเคโอเค บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง สุขมาลำรวยสักคู่สุขคนเด้อบ๊ายบาย